สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกท่านสวัสดีวันหยุดนะคะขอให้มีความสุขกันนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่18นะคะพค2568นะคะทุกท่าน แอดก็ได้ติดตามหวยเด็ดหวยดังหวยแม่นมาฝากเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็เพิ่งว่างนะคะทุกท่าน ก็ไม่ลืมนะคะจัดหวยเด็ดหวยดังมาให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ให้ชมตัวกวนนะคะนอนฝันหวานและตัวกวนกวนนะคะ นอนฝันหวานแล้ว วันนี้ไม่กวนนะคะทุกท่านนอนละเมอแล้ว แลบลิ้นออกมานะ <laughs> ตัวกวนนะคะทุกท่านแมวฝรั่งนะคะเอาแต่ใจนะคะแมวตัวนี้นะคะทุกท่าน ฝันหวานแล้ว นะคะก็ให้ชมวิวเล็กๆน้อยๆนะคะทุกท่านก่อนที่จะมาดูตัวเลขกันนะคะ มาแล้วนะคะทุกท่านแอด Thor-tae นะคะบนเข้าดีนะคะทุกท่าน เอามาฝากเรียบร้อยนะคะสำหรับแอด Thor-tae นี้นะคะเข้ามา1งวด2พคนะคะมา88เด่น8และ9เข้า88นะคะทุกท่านข้อมูลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ มาจริงนะคะแอดก็เห็นข้อมูลจริงแต่แอดไม่ได้ลงให้นะคะอันนี้ของจริงนะคะลงก่อนออกนะคะงวดที่แล้วก็1และ0มา09นะคะเลขน้อยชุดด้วยนะคะทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะมาแล้วนะคะแอด Thor-tae นะคะทุกท่านเลขสวยมากเลยนะคะ ก็1มิถุนายน2568นะคะ9และ8เด่นนะคะ1 9 1 9 9 8 1 8 9นะคะ3ตัวก็799 081นะคะทุกท่าน แนวทางของแอด Thor-tae นะคะทุกท่าน แอดก็ได้เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ1มิถุนายนนะคะบนเดินดีนะคะของแอด Thor-tae นะคะมา3งวดนี้นะคะที่แอดเห็นนะคะ9และ8นะคะ91 99 81 89ตรงนี้จะเข้าดีนะคะ4ตัวนี้นะคะไม่ต้องกลับเลยมาตรงๆนะคะเลขเขาเลขบุญนะคะ799 081นะคะแอด Thor-tae นะคะทุกท่าน เอาข้อมูลดีๆมาฝากนะคะ เข้า อันนี้คือข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะทุกท่าน แอดบนดินแผ่นฟ้าสูตรนี้แอดเพิ่งเคยเห็นนะคะขอบอกก่อนนะคะทุกท่าน แอดก็ เคยลงใบสีฟ้าแล้วก็ใบสีเหลืองๆนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะแอดบนดินแผ่นฟ้าเด่นมาแล้วล่างข้อมูลล่างนะคะ1มิถุนายน2568ล่างนะคะแอดบดินแผ่นฟ้านะคะเด่น70 74 90 98นะคะ94 10 18 14 91 04 08นะคะทุกท่าน ของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะ ข้อมูลนี้นะคะ เป็นเขียนว่าใหม่นะคะ ข้อมูลล่างนะคะ1 มิถุนายน 2568 นะคะแกบแอดก็ได้อ่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ข้อมูลล่างนะคะ อันนี้นะคะทุกท่าน มาฝากบนอีกนิดนึงนะคะ ฝากบนของแอดบดินแผ่นฟ้านะคะ ปักหลัก 10 รอนะคะ งวดที่แล้วเข้า 3x9 นะคะ มา 309 3 ตะบนนะคะ งวดนี้ x7 นะคะ 7x รอนะคะทุกท่าน 1 มิถุนายน 2568 นี้นะคะ เด่นบนนะคะ ปักเจ็ดหลัก 10 ไว้รอแล้วนะคะทุกท่าน อันนี้ข้อมูลบนนะคะ ก็มาตามต่อนะคะ รัชนกไฮเปอร์นะคะทุกท่านเข้าดีนะคะงวดที่แล้วก็มาทั้งบรอเลยนะคะทุกท่าน รัชนกไฮเปอร์นี้นะคะ ข้อมูลก็เข้าดีนะคะทุกท่านสำหรับรัชนกไฮเปอร์นะคะ แอดก็ติดตามที่เข้ามาให้นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ เข้า 87 นะคะ 90 นะคะ 9009 บนแล้วก็ 87 ล่างตรงๆนะคะ ตามต่องวดนี้นะคะทุกท่านมาแล้วนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะทุกท่าน ก็ตามนี้นะคะ 87 86 85 81 80 76 75 71 70 65 61 60 นะคะ 51 50 10 นะคะทุกท่าน ก็ตามนี้นะคะ ตัดดับตัดเด่นออกไปนะคะทุกท่านเข้าทุกงวดนะคะแอดก็ได้เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ 1 มิถุนายน 68 มาครบล่างนะคะ 87 86 85 81 80 76 75 71 70 นะคะ 61 65 60 51 50 10 นะคะทุกท่าน ไม่มีสีเลยนะคะของรัชนกไฮเปอร์นะคะทุกท่านสังเกตดูนะคะ ก็ตามสูตรนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะทุกท่านอันนี้บรอนะคะ ของรัชนกไฮเปอร์นะคะทุกท่าน รอเลขดับแอดชนะพลยังไม่มานะคะทุกท่านรอก่อนนะคะแอดก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ก็ มาดูเลขหลงทางนิดนึงนะคะหลงทางไม่น่ามาล่างนะคะ6นะคะของคาชิโนนะคะ1 มิถุนายน 2568 นี้นะคะเก็บไปไว้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ